มาต่อกันที่เรื่องของคำแนะนำบ้านนะคะ หลายคนฟังแล้วอาจจะยังงงๆอยู่นะคะว่าภาษีสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหน เราเลยไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะกูรูด้านภาษีชื่อดัง Taxbugnoms คุณถนอม เกตุเอม ไปฟังกันนะคะว่าทำไมเราต้องเสียภาษี การเป็นพลเมืองที่ดี และการรักษาสิทธิ์ของเราทำได้อย่างไรติดตามได้ในบทสัมภาษณ์พิเศษค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครทุกคนอยากจะจ่ายภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วหมายว่าทุกคนก็อยากจะประหยัดให้มากที่สุดนั้นแต่ว่าต้องแยกความกลัวออกจากความถูกต้องของกฎหมายก่อน ว่าถ้าเราไม่จ่ายเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันผิดกฎหมายพอผิดกฎหมายมันก็จะเจอเรื่องของโทษละ อาจจะมีเงินเพิ่มมีเบี้ยปรับพวกนี้ต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปเราต้องเปลี่ยนทัศนคติเป็นว่าภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ มันเป็นความรู้ครั้งเดียวครับคือถ้าคนถ้าเกิดคุณเคยยื่นภาษีคุณคำนวณภาษีตัวเองเป็นแล้วอ่ะ มันเหมือนคุณขี่จักรยานเป็นคุณขับรถเป็นอ่ะคือคุณจะเป็นไปตลอด แล้วคุณก็ไปหาความรู้เพิ่มได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เริ่มหาความรู้ตรงนี้เราก็บอกปฏิเสธว่าเรากลัวเราไม่อยากยุ่งเราเดี๋ยวมีปัญหาเนี่ย คือท้ายสุดแล้วมันจะกลายมาเป็นปัญหากับชีวิตเราเองเพราะว่าเราไม่ได้ชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้เราไม่ได้อยู่แค่มีรายได้วันนี้เท่านี้ แล้วก็วันนี้อาจจะไม่เสียภาษีแต่อนาคตคุณก็ต้องเสียอยู่ดีหรือว่าวันนี้คุณอาจวันนี้คุณอาจจะไม่มีอะไรเลยอนาคตคุณไปทำธุรกิจคุณไม่รู้เรื่องภาษีคุณก็มีปัญหาอยู่ดีคือ มันเป็นความรู้ที่จำเป็นต้องรู้ในระยะยาวอยู่แล้วยังไงรู้ไปไม่เสียหายครับ คือรายได้ทางกฎหมายมีแปดประเภทครับถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคุณเป็นรายได้ประเภทที่หนึ่งพอรู้ว่าเราเป็นประเภทไหนเนี่ยปั๊บเราต้องรู้ว่าเราหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ พอรู้ปั๊บกฎหมายบอกว่าประเภทที่หนึ่งอย่างมนุษย์เงินเดือนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดในในปีนี้ที่เปลี่ยนไปก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน ก็หักได้ หนึ่งแสน ส่วนที่เหลือเราก็ต้องมาดูต่อว่าเราหักเรามีรายได้เท่านี้หักค่าใช้จ่ายไปแล้วแล้วเราเหลือ อะไรบ้างที่เป็นค่าลดหย่อนเราได้ลดหย่อนส่วนตัวแน่ๆหกหมื่นเราจะมีอะไรอีกล่ะเราต้องไปดูว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรในชีวิตเช่นเราต้องการ แอล ที เอฟ ไหมเราต้องการลงทุนไหมเราต้องการประกันชีวิตไหมต้องการ อาร์ เอ็ม เอฟ ไหมไอ้พวกนี้ก็เติมเป็นเรื่องของการออมหรือว่าตัวเรามีภาระอะไรบ้างที่เอามาลดหย่อนภาษีได้เช่นคู่สมรสมีบุตรไหมมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเกินหกสิบแล้วได้ไม่เกิน สามหมื่น หรือมีเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านแล้วมีดอกเบี้ยเงินกู้ยืมก็เอามาลดได้พวกนี้มันต้องค่อยๆเช็คครับว่าหนึ่งคือตั้งต้นก่อนว่ารายได้เราประเภทไหนหาค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่ ที่เหลือจะเติมค่าลดหย่อนอะไรให้มันหักออกมาแล้วคำนวณภาษีแล้วน้อยที่สุด คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเรื่องวางแผนเกษียณ แล้วก็ไม่ค่อยซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ส่วนใหญ่จะไปเทที่ แอล ที เอฟ เป็นหลักเพราะว่าเชื่อว่า แอล ที เอฟ เนี่ยซื้อแล้ว ขายได้แบบอีกไม่กี่ปีห้า ห้าปีหรือเจ็ดปีปฏิทินเนี่ยขายได้แต่ว่าจริงๆแล้วเงินเกษียณเป็นอีกก้อนหนึ่งที่ต้องสนใจ แล้วก็ต้องวางแผนการเงินของเราด้วยแล้วมันก็เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยซึ่งจะได้ครบหมดเลย ทีนี้คนส่วนใหญ่ชอบลืมตัวนี้ ก็ถ้าแนะนำอยากให้เพิ่มอยากให้เพิ่ม อาร์ เอ็ม เอฟ บ้างอาจจะไม่ต้องเพิ่มเต็มวงเงินก็ได้นะครับแต่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนนี้บ้างก็จะช่วยให้เรามีทั้งลดหย่อนภาษีแล้วก็มีเงินเกษียณได้ดีขึ้นครับ พวกอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษในระหว่างปีเกิดขึ้นอย่างเช่นปีที่แล้วก็จะมีทั้งแบบโอท็อปท่องเที่ยว มีปลายปีมีช้อปปิ้งอย่างเงี้ยครับคือพวกนี้มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในระหว่างปีตามข่าวพวกตัวใหม่ๆ ให้ดีถ้าเกิดพวกตัวใหม่ๆพวกนี้มันมีสิทธิ์อะไรที่มันเหมาะกับเราแล้วเราใช้ได้โดยไม่เสียผลประโยชน์คือไม่ได้แบบไปจ่ายเกินตัวจน จนแบบเปลืองเงินอะไรเงี้ยแล้วเราได้ลดภาษีด้วยตรงพวกนี้คอยตามแล้วก็คอยเอามาเพิ่มซึ่งปีนี้ผมคิดว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆอย่างเช่นล่าสุดก็ของปีนี้ปีหกสิบก็มีเรื่องน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับบริจาคช่วยน้ำท่วมก็ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าเงี้ย สิ่งที่พลาดจริงคือบางทีใช้สิทธิ์ จะเรียกว่ายังไงดีไปซื้ออะไรที่มันมากเกินไปจนจนลำบากครับมันไม่ได้พลาดในแง่ของภาษีนะแต่จะเป็นพลาดในแง่ของกระแสเงินสดมากกว่าคือบางทีเราเราลดหย่อนภาษีเป็นหลักที่ผมเจอครับก็คือลดหย่อนภาษีเป็นหลักซื้อประกันชีวิตบางทีซื้อไปเลยสิบฉบับ เออแต่ว่าลดหย่อนภาษีได้แสนเดียวแต่ซื้อสิบฉบับลดซื้อไปจ่ายไปสองแสนเงี้ยเราก็ได้สิทธิ์แค่แสนเดียวซึ่งถามว่าจำเป็นต้องซื้อถึงสองแสนไหมจริงๆอาจจะไม่จำเป็นเลย อาจจะซื้อแค่ไม่กี่หมื่นก็ได้เพื่อให้คุ้มครองสิทธิ์ที่เราต้องการเงี้ยครับมันก็จะเป็นพวกนี้ที่ผิดไปส่วนหนึ่ง